ต้องหาทุนให้ได้ค่ะ
คุณจริยวันทวรนนท์บริษัท Motion Picture จำกัด ผู้ผลิตภาพยนตร์อิสระนำเสนอการสร้างภาพยนตร์ เรื่อง Backpacker Diary เป็นภาพยนตร์ในรูปแบบซีรีส์ 24 ตอน และจัดจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก
สวัสดีค่ะ Shark
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แก้วเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Motion Picture นะคะ เป็นผู้ผลิตภาพยนตร์อิสระ ในรูปแบบอินเตอร์ใช้นักแสดงคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะจัดจำหน่ายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกค่ะ ผลงานส่วนใหญ่ที่ทำจะเป็นภาพยนตร์ในแนวแอคชั่นรูปแบบใหม่ที่น่าสนใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องบางกอกอะดรีนาลีนที่นำแสดงโดยคุณปูปารยาสวนดอกไม้ แล้วก็ นักแสดงที่เป็น stunt ฮอลลีวูดนะคะภาพยนตร์เรื่อง Kill Them All นำแสดงโดยคุณส้มอมลา แล้วก็พระเอกจากอนาคอนดานะคะ นอกจากแอคชั่นแล้วก็ยังทำภาพยนตร์ในแนวดราม่าแอคชั่นซึ่งเป็นหนังเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน เรื่องนี้ แก้วเป็นคนเขียนบทเองนะคะ Buffalo Rider ได้รับรางวัล Best Picture จาก เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ Scheringa Film Festival ที่เยอรมัน แล้วก็ได้เป็นตัวแทนหนังไทยไปร่วมงานเทศกาลที่ประเทศต่างๆ กว่า 10 ประเทศนะคะ ล่าสุดได้ทำภาพยนตร์เรื่อง Who's Watching Oliver นะคะนำแสดงโดยซาร่ามาลากุลเลน แล้วก็ได้รับรางวัล 17 รางวัลจากงานเทศกาลภาพยนตร์ฮอร์โรทั่วโลก แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งได้ออกจำหน่าย แล้วก็ติดลำดับ Top 100 ของภาพยนตร์แนวฮอร์โรของ Amazon ค่ะ สำหรับโปรเจกต์ที่จะนำเสนอ Shark ในครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ เป็นโปรเจกต์ชื่อ Backpacker Diary ค่ะ วางแผนที่จะผลิตใน 2 รูปแบบคือภาพยนตร์และทีวีซีรีส์ 24 ตอนค่ะ โดยย้อนกลับไปในปีคศ 2000 นะคะ ภาพยนตร์เรื่อง The Beach ที่นำแสดงโดย เลโอนาร์โด ดิคาปิโอ เป็นภาพยนตร์ที่ฉุดกระแสของการท่องเที่ยวเมืองไทย ดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ backpacker จากทั่วโลกนับล้านคนมาท่องเที่ยวที่เมืองไทย แล้วก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์เรื่อง Backpacker Diary ที่เราจะผลิต โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ backpacker ที่มาท่องเที่ยวเมืองไทย เหมือนกับนักท่องเที่ยวทั่วๆไป แต่ว่าเขาได้รู้จักกับเพื่อนร่วมทาง แล้วก็ตัดสินใจที่จะผจญภัยในที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะคะทำให้เขาเกิดประสบการณ์เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ สิ่งที่เขาค้นพบตัวตนของเขาก็เปลี่ยนชีวิตเขาไปอย่างสิ้นเชิง แต่เรื่องนี้นะคะก็จะมีการใช้ location ที่หลากหลายทั่วประเทศ โดยเฉพาะตัวที่เป็น Unseen in Thailand ก็จะเป็นอีกมิติในการที่จะนำเสนอเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่ๆ ไปสู่สายตาชาวโลก ในเรื่องก็จะเน้นในเรื่องของการสอดแทรกความรู้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ แล้วก็การ ท่องเที่ยวอย่างมีจิตสำนึก ทีมงานหลักของภาพยนตร์ก็จะได้ผู้กำกับและก็นักเขียนโจเอล ซอยซันซึ่งมีเครดิตในฮอลลีวูดกว่า 100 เครดิตนะคะ เป็นผู้กำกับและก็ผู้เขียนบทสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Horror Man
หมดเวลาแล้วครับ
อยากจะขอเงินลงทุนเท่าไหร่แลกกับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็เงินลงทุนสำหรับทำทีวีซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์นี้ 24 ตอน 24 ล้านนะคะ แล้วก็รายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็จะคืนทุนให้กับ Shark ครบ 24 ล้าน ส่วน Profit ที่เหลือก็จะแบ่งให้กับ Shark 50% และอีก 50% ให้ filmmaker ค่ะ
บริษัท Motion Picture จำกัด เสนอเงินทุนการสร้างภาพยนตร์ 24 ล้านบาท และถ้าได้ทุนคืนและมีกำไร แบ่งกำไรคนละ 50%
24 ล้าน สุภว่าจะทำหนังหรือจะทำเป็นซีรีส์อะ
เริ่มต้นจะเป็นซีรีส์ 24 ตอนนะคะ แล้วก็จะตัดแต่ละตอนนี้มีอยู่ 20 นาที แล้วก็จะตัดเป็นหนัง 90 นาทีค่ะ ก็จะมี 2 format
คือมันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ เพราะว่าในการทำซีรีส์มันก็เป็นแบบหนึ่งการทำหนังมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
จริงๆ เวลาเขียนบทเนี่ยเราก็จะมีตัวที่จะเชื่อมเพื่อถ่ายแล้วก็ตัดต่อให้เป็นหนังด้วยอะค่ะ
กะว่าจะไปลง Amazon หรือว่า
จริงๆแพลตฟอร์มของ step ในการจัดจำหน่ายจะทำเป็น 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็จะเป็น video on demand นะคะในช่องเคเบิลทีวีของอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็ Satellite แล้วก็อินเทอร์เน็ตในเรื่องของกลุ่ม iTunes PlayStation Google Play Amazon ต่างๆ เหล่านี้แล้วมีประมาณ 200 แพลตฟอร์ม step ที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของ DVD แล้วก็ Blu-ray นะคะ
อืม
แล้วก็ step ที่ 3 หลังจากเรา launch VOD 90 วัน ก็จะไปในรูปแบบของ Subscription
แล้วเคยทำอะไรอย่างนั้นหรือยังคะที่ไปลง
ซึ่ง ใช่ค่ะ เรื่องล่าสุดก็คือเป็นลักษณะร่วมทุนเหมือนกัน Who Watching Oliver ก็ launch ในโปรเจกต์นั้นนะคะ
ค่ะกะว่าจะทำเงินยังไงคะอันที่ผ่านมา
แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเวลาเราจะส่งขายแต่ละที่นะคะ เราก็จะมีการประเมินรายได้ขั้นต่ำซึ่งตัวนี้จะยืนจากตัว product ที่มีมาตรฐานใกล้เคียงกับเราจะมีขั้นต่ำขั้นกลางแล้วก็รายได้ที่สูง แล้วก็กรณีพิเศษคือการซื้อลิขสิทธิ์ผูกขาดแบบ Exclusive ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าประเมินกลางสูงต่ำใช่ไหมฮะต่ำกว่าดูคร่าวๆเนี่ยถ้าต่ำเนี่ยมัน400,000
ค่ะ
กว่าเหรียญ
ใช่ค่ะ
470,000 เหรียญ
ค่ะ
นะซึ่งประมาณ16 17 ล้าน18 ล้าน
เพราะว่าตัวโปรเจกต์เรานี่เป็น mainstream ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ทั่วโลก
ใช่แต่คุณบอกลงทุน24 ล้าน
ใช่ค่ะ
ประเมินต่ำคือ17-18 ล้านคือแสดงว่ามีสิทธิ์ขาดทุนแล้ว6-5 ล้านถูกป่ะ
อันนี้จะเป็นแค่ที่ประเมินเป็นแค่ของอเมริกาแต่การที่จะขายหนังเนี่ยเราสามารถขายได้60ประเทศทั่วโลก
แต่มันเขียนอเมริกาเอเชีย
ตอนแรกนี่ขายที่อเมริกาก่อน คือ target คือขายที่อเมริกาก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้
ใช่ค่ะ
ปกติเวลาไปขายต่างประเทศเนี่ยคือเขาต้องมีความต้องการหนังประเภทนี้ที่ไปขายหรือเปล่าฮะหรือเราต้องการที่นำไปเสนอเขาเลย
จริงๆแล้ว
หรือได้สล็อตการขายแล้วหรือยัง
คือหนังเราเป็น mainstream แล้วก็ดราม่า adventure เนี่ยทุกตลาดเขาจะต้องการหมดฟอร์มต่าง
24 ล้านพอแล้วครับ
คือตอนนี้คือเทคโนโลยีของการผลิตแล้วก็การใช้กล้องการใช้ไฟเนี่ยค่อนข้างทันสมัย เพราะฉะนั้นทีมงานเราจะเป็นไซส์เล็กในการไปถ่ายทำใน location ต่าง
กะถ่ายทำที่ไหนครับ
ๆ อยากจะเป็นจุดที่เป็น Unseen Thailand ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออก ตะวันตก ภาคอีสาน
มีดารานำหรือยังครับที่อยู่ในใจ
คิดในใจก็คือ ผู้หญิงตัวหลักสองคนมองที่ คุณสายป่านหรือไม่ก็คุณน้ำตาลชลิตา อีกฝั่งหนึ่งที่จะเป็นนางเอกหลักก็น้องใหม่ดาวิกาค่ะ
ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเคยเอา ครูสอนจากฮอลลีวูดมา
แล้ว
คุณ
สอนเรา
พระเอกอะฮะ
กึ้งนี่สนใจเพราะว่าดารา
เผื่อผมเป็นพระเอกได้
อ๋อ
<laughs> แล้วพระเอกคือใครครับ
พระเอกก็คือเราได้ casting director ที่ทำหนังทีวีซีรีส์ที่อเมริกาที่ดังมากคือ มอนิก้ามิเคลสันที่ทำหนังเรื่อง Ten Cloverfield Lane ค่ะ เขาจะคัดเลือก New Coming TV Star ที่อเมริกามาให้เราสองคน
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเริ่มถ่ายจนขาย
เรื่องนี้อยากจะถ่ายทั่วทั่วเมืองไทยเลยในจุดที่เป็น unseen
ใช้เวลาเท่าไหร่จนกว่าไปขายเลย
วางแผนถ่ายอยู่ที่ 6 เดือนค่ะ ให้ครอบคลุมหลาย ๆ ฤดู
แต่ว่าจนกว่าลงขายได้น่าจะใช้เวลาอีกมั้ง
ถ่ายทำ6 เดือนแล้วก็ post production อีกประมาณ 3 เดือนค่ะ
หลักทำหนังจริงๆเนี่ย บางทีต้องศึกษาตลาดก่อนว่า ตลาดนั้นๆเนี่ยเขาต้องการหนังใน genre ไหนนะครับ
ค่ะ
ถ้ามุติเขามี demand ทางด้านนั้นเนี่ยแล้วเราไปทำสคริปต์หรือเรามีสคริปต์ที่ตรงกับ genre ที่เขาต้องการหรือหนังสไตล์ที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็อยากจะซื้อ
ค่ะ
มาก่อนแล้วบางส่วน
คือจริงๆอ่ะการทำซีรีส์เนี่ยไปคุยกับอย่างเช่น Coconut Bangkok ยังไปทำซีรีส์ให้ Netflix เลย
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าเขามี Data ว่าสิ่งที่มันจะขายได้จริงๆ คือไปคุยกับ Netflix เลย แล้วก็บางครั้งเขาจะเอาเงินให้เรา มันมี 3 แบบใช่ไหมเอาเงินให้เราเพื่อทำ
ค่ะ
contract ใช่ไหมอันนี้คุณรู้ดีอยู่แล้วทำ contract ซื้อไปเลย หรือ 2 หารกัน หรือ 3 เช่าเวลาอะไรต่ออะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆ น่าจะไปคุยกับเขานะ รู้จักเจ้าของ iFlix จริงๆ เขาก็น่าจะอยากให้ทำนะ แต่ว่าขอสรุปของ Shannon นะ
ครับ
ค่ะ
Shannon ไม่ถนัดเรื่องนี้เลยค่ะ โชคดีแต่ว่าจะช่วยเรื่อง iFlix ให้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตรงนี้ต้องขอบายขอผ่านก่อนนะคะเพราะไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่ไม่ถนัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละฮะเอาเป็นว่าผมก็อาจจะยังมีความรู้ใน field นี้น้อยเกินไปแล้วก็เงินลงทุนค่อนข้างสูงผมขอผ่านก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
จริงๆเคยลงทุนนะกับผู้กำกับคนหนึ่ง มีชื่อด้วยในเมืองไทย คล้ายๆกันทำหนังอินดี้เหมือนกันแต่เขามีชื่อเสียงกัน
ค่ะ
budget ก็ใกล้ๆกัน
ค่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาสามารถการันตี ตัวเงินลงทุน
อ่า
นะ แบ่งครึ่งๆเหมือนกันแต่ว่าเขาการันตีเงินลงทุนว่าไม่ขาดทุนขาดทุนเขาควักเองแล้วเขาไปขายล่วงหน้า แบบที่คุณกึ้งบอกอะให้ต่างชาติอาจจะได้เงินโดนต่อรองเยอะแต่ว่าชัวร์
อืม
แต่ได้มาก่อน บางหลายประเทศซื้อบางประเทศก็ ยังไม่ซื้อแต่เขาก็มี commit ล่วงหน้าอาจจะเกือบเกินครึ่งของเงินลงทุนละ นะแต่ระยะเวลาที่วันที่เริ่มคุยแล้วที่บอกเนี่ยจนถึงจบออกฉายเนี่ยจากที่คาดเร็วเนี่ยกลายเป็น2 ปี2 ปีกว่า3 ปีรอเวลา ผมเลยไม่คิดว่าการลงทุนเนี่ยมันเร็วเอาล่ะผมคิดว่าอันนี้เดี๋ยวให้แกพิจารณาแล้วกันผมผ่าน
ก็ถ้าคุณเอาผมก็ตามเหมือนเดิม คือหมายถึงว่าผมไม่มีประสบการณ์
เอาไว้ผมทำเดี๋ยวผมได้เสนอไง
ก็คุณก็
แล้วแต่คุณตามไปกับผมนะ
คือผมว่าที่บริษัทอะครับก็ต้องบอกว่าเพิ่งเริ่มทำแล้วก็ผมมาประสบการณ์น้อยครับ ก็ คือถ้าทำเนี่ยก็คือเป็นการเรียนรู้อะก็คือในใจเนี่ยบริษัทก็ ทำก็คิดว่าที่ผมทำมาก็ไม่น่าจะได้กำไรครับปีนี้ก็ลองทำก็ แต่ก็เป็นการเรียนรู้คือเป็น passion ของผม
ของคุณหมูก็เพิ่งทำซีรีส์นี่ใช่ไหม
ผมทำซีรีส์4เรื่องลองดูลองดูไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะมีคนที่เข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นถึงต้องถามว่าคุณกึ้งอ่ะมองตรงนี้ยังไง
อ๋อ
ด้วยส่วนตัวอยากลงทุน
ค่ะ
เพราะเป็นคนที่มี passion เรื่องหนังอยู่แล้วแต่หนังเรื่องนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญจุดเริ่มต้นของหนังคือ สคริปต์อันเนี้ยผมต้องขอไปอ่านบทดูก่อน
ค่ะเดี๋ยวมีทรีทเมนต์ส่งให้ค่ะ
ว่า ชอบไหมแค่ไหนยังไง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ วันนี้จะบอกตกลงเลยก็ไม่มีบทให้ดู
มีค่ะ <laughs> forward ให้เลย
ต่อให้มีให้ดูก็อ่านไม่ทัน <laughs> ก็ เอาไงดีอะ เอางี้ผมพร้อมที่จะลงให้24 ล้าน subject to ก็คือมีข้อคือว่า ผมต้องอ่านบทก่อน
ได้ค่ะ
ถ้ามุดอ่านบทได้แต่ว่าส่วนแบ่งรายได้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่า ใน24 ล้านเนี่ย ผมต้องขอกำไรก่อนถ้าเกิดว่ามีกำไร
ได้ค่ะ
ผมต้องได้กำไรก่อน10 ล้าน
โอเคค่ะ
แล้วค่อยแบ่งที่เหลือ
ค่ะ
อีก ครึ่งครึ่ง
โอเค
แล้วส่วนที่2ก็คือว่าใน24 ล้านถ้าเกิดจะลงทุนเนี่ยอย่างที่คุณกฤษได้พูดก็คือว่าคุณต้องไปหารายได้จากการขายประเทศต่างๆก่อน
ได้ค่ะ
ได้รายได้แน่ๆอย่างน้อยเนี่ยครึ่งหนึ่ง ทำให้ความเสี่ยงของผมในการลงทุนเนี่ยเหลือแค่ครึ่งเดียว
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยผมถึงค่อยลงกับคุณผมถึงจะยอมอันนี้โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ถ้าโอเคก็คือ ดีล
ยินดีด้วยครับ สนุกดีนะยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ชอบหนังไหม
ได้เครดิตเป็นโปรดิวเซอร์
subject to
ด้วยหรือเปล่าเครดิตเป็น
อ๋อเหรอครับ
อยู่ด้วยกันค่ะแล้วก็
ผมก็ลงทุนละครกับพี่เอมาเนี่ย
ใช่ค่ะพี่เอ็นก็บอกเพราะว่าพี่
จริง
คุณกึ้งจะเลือกนางเอกใหม่หรือเปล่า
เอา พวกครูสอน
คุณกึ้งจะเป็นพระเอกเองหรือ
ชอบณเดชน์
เลือกนางเอกมา
เปล่า
ได้ครับ
ใหม่
คือและอีกข้อหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกคือว่าเดี๋ยวผมต้องเป็นพระเอกของเรื่องด้วย
อ้าวให้เอาเงินคืนค่ะ
ยินดีค่ะ
คือถ้าผมเป็นอย่างนี้รับรองคุณหมูไม่ลงด้วยแน่นอน
ผมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงการลงทุนมี
ความเสี่ยงสูง